สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวยมื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮามีแนวทาง ตัวเลขดีๆเด็ดๆเนาะคะของความฝันน้องสาวหล่าเนาะค่ะเมื่อคืนนี้น้องได้ฝันแล้วเนาะค่ะฝันว่ายายมาฮ้องบอกเลขชุดเดียวหางเดียวค่ะท่านผู้ชมก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะค่ะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะก็จะได้เป็นแนวทางความฝันแบบใดนะคะก็เชิญติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันจากปากของน้องได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เยค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพร พารวยนะคะมื้อนี้ได้ข่าวว่าน้องสาวหล่าฝันดีเนาะน้องฝันว่าจังใดเล่าให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาฟังแหน่เพื่อจะเป็นแนวทางดีๆให้แก่แฟนช่องเฮาในงวดวันที่หนึ่งธันวานี้เนาะน้องเนาะอันนี้เป็นฝันความฝันของน้องสาวหล่าค่ะท่านผู้ชม
จ้า ฝันฝันไปเฮือนหลังเก่าเฮือนพ่อหลังเก่า
อืม
จ้า
ค่ะ
อันแต่ก็มีอันตำรวจตำรวจสิมาจับจับน้องชาย
โอ
บัด้นี้แล้วบัดนี้เราตำรวจมาบัดนี้แล้วดูก็เลยอันนี้เห็นตำรวจก็เลยอันว่าเขาสิมาจับเอามายึดเอาเงินเอาหยังนี่ล่ะเรียกเงินไปเสี่ยงในความฝันนะเสี่ยงใส่ขี้ตมไว้
ค่ะ โอ้
เสี่ยงเสี่ยงใส่ขี้ตมอยู่อันหลังหลังห้องน้ำไว้ว่าซั่น
โอ้
นั่นล่ะ
ค่ะโอ้เดี๋ยวในในความฝันน่ะว่าอยู่บ่อยู่ก็ว่ามีตำรวจมาว่าสิมาจับมาจับเรื่องเงิน
เออ เออ
น้องสาวหล่าก็เลยเอาเงินไปเสื่องไว้ในขี้ตม
เออ ไปเสี่ยงใส่ขี้ตมเออเสี่ยงใส่ขี้ตมไว้มีแต่แบงค์ยี่สิบดอกอยู่ในเงินก็ได้ยัดใส่ถุงแล้วก็ไปเสี่ยงขี้ตมไว้บัดนี้
เออ โอ้เงินมีแต่แบงค์ยี่สิบ
แม่น
อ๋อตำรวจมาหลายบ่น้องบัดนี้
บัดนี้ ตำรวจหลายคนอยู่ตำรวจหลายคนบัดนี้ก็เลยยายเราก็เลยเอิ้นใส่บัดนี้ยายเราอยู่ในเรือนน่ะ
เออ อืม
แล้วก็ว่าอั่นนางว่าซั่นซื้อเลขให้แหน่เราว่า
เออ
สามห้าตัวเดียวเด้อเราก็เลยวาจั่งซี้
โอ
ก็เลยสะดุ้งตื่นเลย
้ โอ้ฝันก่อนสิแจ้งเลย
แม่นฝันตั้งตีห้านี่
ห่วยเป็นฝันที่ดีเนาะน้องเนาะบัดนี้เรือนหลังเก่าปัจจุบันนี้เพิ่นบ่มีแล้วเนาะน้องเนาะเพิ่นม้างถิ้มแล้วเนาะ
อือ บ่มีแล้วแต่ว่าอั่นเลขเพิ่นมักออกแต่ได้ออกจั่งซี้
อืม
ส่วนมากมักออกเลขลาว
อืม
เลขเลขไทยก็ออกคือกันแต่ว่าถ้าฝันบ้านเก่าๆนี่มักออก
บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเก่าที่น้องอยู่สมัยเด็กน้อยเนาะน้องเนาะ
แม่น
อยู่สมัยน้อยๆแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็สามสิบกว่าปีแล้วเนาะน้องก็ได้แต่ว่า
แม่น บ่ได้ฝันบ่ได้ฝันเห็นโดนแล้ว
เออฝันยามใดก็มักจะเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เนาะบ้านเลขที่หลังนี้ก็มานดูเนาะ
แม่น จ้ะ
บัดนี้ยายยายผู้ที่เพิ่นฮ้องบอกเลขตอนคู่มือเพิ่นก็เฒ่าแฮงแล้วเนาะยายก็ได้เนาะ
แม่น
ปกติถ้าฝันเห็นเพิ่นก็มักออกคือกันค่ะสำหรับยายก็ได้
แม่น
โอ้ในความฝันในอีหลาเป็นเด็กน้อยหรือเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่น่ะเป็นผู้ใหญ่
อืมเป็นผู้ใหญ่ปัจจุบันนี้ตำรวจมาเต็มคันรถบ่
แม่น ตำรวจน่ะมาหลายคนอยู่สี่ห้าคนในความฝันน่ะ
อืมว่าจะมาจับเงินอีหลาก็เลยเอาเงินไปเสี่ยง
แม่นเอาเงินไปเสี่ยงไว้อั่นอยู่หลังเรือนเอาขี้ตมเอาขี้ตมถมไว้บัดนี้
โอ้ขุด
ในหลังเรือนน่ะ
ขุดถมเลยติ
เออมันเป็นขี้ตมนะก็เลยเอาเงินไปเสี่ยงขี้ตม
อ๋อเงินมีแต่แบงค์ยี่สิบ
แม่น
หลายบ่ละเงินน่ะอีนาง
แบงค์ยี่สิบ เงินน่ะหลาย
อืม
ยัดใส่ในถุงไว้นะในความฝันน่ะยัดใส่ในถุงเลยเอาขี้ตมถมไว้บัดนี้
โอ้ถมเงินไว้เลย
อืมว่าบ่ให้เขาเห็นเงินน่ะ
อ๋อว่าเขาจะมาจับเงิน
เออว่าเขาสิมาเอาเงิน
ฝันก็ได้เนาะบัดนี้อันฝันเห็นเท่านั้นติเห็นน้องชายหลานำบ่
บ่บ่บ่เห็นมีแต่ยายแล้วก็ตำรวจ
อ๋อฝันฝันเห็นยายกับตำรวจสองคนในฝันน่ะ
แม่น
เพิ่นได้เข้าไปในบ้านบ่ตำรวจนาง
เพิ่นเพิ่นอยู่นอกบ้านแต่ว่ายายอยู่ในบ้าน
โอ้เพิ่นเพิ่นมาอ้อมบ้านไว้แม่นบ่
อืมแม่นมาอ้อมบ้าน
อืมตำรวจมาอ้อมบ้านไว้
ตัวมาอ้อมบ้านยายอยู่ในบ้านยายน่ะ
อืมยายอยู่ข้างบนบ่หรืออยู่ทางล่างเรือน
อยู่ข้างล่าง
โอ้เพิ่นอยู่ข้างล่าง
ยายอยู่ข้างล่าง
บัดนี้ตำรวจเมื่อแล้วเพิ่นจั่งฮ้องบอกแม่นบ่
แม่นฮ้องบอก
อ๋อ
ฮ้องบอกให้ซื้อเลขสามห้า
อืม
ตัวเดียวเด้อว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่าให้ไปซื้อเลขสามห้าตัวเดียวเด้อ
เออนั่นล่ะก็เลยสะดุ้งตื่นเลย
อ๋อ ยาย ยายเฮาปกติถ้าเพิ่นฝันเองน่ะเพิ่นจะฝันแม่นคือกันเนาะนางเนาะจะออกตรงๆเลยเนาะคือจั่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ฝันเห็นเอ็ดไอ้ฝันเห็นลูกสาวเพิ่นเนาะเลขก็ออกอายุลูกสาวเพิ่นเต็มๆเนาะงวดนี้แต่งวดนี้น้องสาวหลาเป็นคนฝันหรือมันจะถ้าอีหลาแปลแปลว่าจั่งใดแปลใส่อิหยังได้แหน่
แม่น แม่น ก็สิซื้อเลขบ้านเลขที่ละสองเก้าสี่
อ่าเดี๋ยวนะบ้านบ้านเลขที่เรือนเนาะนางเนาะ
แม่นสองเก้าสี่
บ้านเลขที่เรือน ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าทับสี่เนาะ
แม่น
ยี่สิบเก้าทับสี่แล้วก็ แล้วก็ไอ้เลข
สามหาเลขล่าง
เออเลขเลขที่เลขที่ยายแล้วฮ้องบอกให้ซื้อแม่นบ่ตัวเดียวหางเดียวเนาะ
แม่นสามห้า
สามห้าตัวเดียว ที่ยายแล้วฮ้องบอกเนาะค่ะ
แม่น
ซื้อตัวเดียวเด้อเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อืม
ตัวเดียวแต่ว่าสามห้า
แล้วอีหลาคิดว่ามันจะมาบ่เลขเงินแบงค์ยี่สิบของอีหลาที่อีหลาไปฝันฝังไว้น่ะ
คืออยู่ยี่สิบยี่สิบล่างนำก็ได้ยี่สิบล่าง
เพราะว่าได้กำเต็มถุงแม่นบ่
แม่นเอาเงินเต็มถุงเลยแล้วก็ยัด
ไปฝังดินไว้เนาะ
แม่นยัดใส่ในขี้ตมหลังหลังหลังห้องน้ำไว้
อืม ไปใส่ถุงแล้วก็ยัดไอ้ไปใส่ถุงแล้วก็ไปฝังไว้หลังห้องน้ำยัดใส่ขี้ตมไว้เนาะฝังไว้เลยเนาะ
แม่น แม่น
บัดนี้อายุยายเป็นตามาบ่นาง
อายุยายคือเอออายุยายก็คืออยู่
เพราะว่าฝันเห็นยายผู้เดียวแม่นบ่
จ้าผู้เดียว
เออ ยายคุมื้อก็อายุหกสิบแปดเนาะ
หกสิบแปด
หกหกสิบหกสิบเก้าเต็มเนาะของยายเนาะ
หกสิบเก้า
หกเออหกสิบเก้าเต็มค่ะหกสิบแปดย่างหกสิบเก้าเนาะอายุยายอะ
สิบเก้า
หกสิบแปดย่างหกสิบเก้าอายุยายเพื่อจะเป็นตัวเลขแนวทางดีๆให้แฟนช่องแพร พารวยเฮาในงวดนี้เนาะนางเนาะเพื่อถ้าบ่
แม่น
ถ้าบ่ไปเลข รัฐบาลไทยก็อาจจะมาเลขลาวเนาะค่ะปกติถ้าน้องสาวลาฝันมันจะมาเลขเลข
จ้ายาย
ลาวเนาะนางเนาะเลขลาวเลขฮานอยก่อนเนาะ
เลขล่างฮานอย
อืมอันนี้เป็นแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาก่อนเนาะค่ะสำหรับ
จ้า
ความฝันน้องสาวหลาในงวดนี้เนาะน้องก็อวยพรให้ เอฟซี
จ้า
แฟนช่องเฮาแน่น้อง
จ้าก็ขอให้โชคๆมันมาๆนำกันเด้อลองซื้อเบิ่งค่ะพอได้เป็น แนวทาง
ค่ะ
พอได้มีโชคมีลาภได้เงินใช้
ค่ะก็ลองเบิ่งบ่ต้องซื้อหลายเนาะนางเนาะเพื่อไว้พิจารณาเนาะนางเนาะ
จ้า ห้าบาทสิบบาทก็ได้
ค่ะอันนี้เฮาฝันดีเฮาก็อยากแบ่งปันแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะก็ขอขอบพระคุณน้องสาวหลาหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มาแบ่งปันแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาขอให้โชคๆมั่นๆนำกันเนาะน้องเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขความฝันของน้องสาวหลาในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะที่น้องสาวหลาเพิ่นฝันว่าตำรวจมาจับเนาะค่ะ เพิ่นได้ไปเฮือนหลังเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นมาจับน้องชายหลากับจับเงินเนาะค่ะ บ้านเลขที่เนาะค่ะหลังเก่าที่ตำรวจมาจับเนาะค่ะคือบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าทับสี่เนาะค่ะ แล้วก็ น้องบอกว่า น้องก็ได้กำเงินแบงค์ยี่สิบเนาะค่ะใส่ถุงเต็มถุงเนาะค่ะไปฝังขี้ตมไว้หลังส้วมเนาะค่ะหลังห้องน้ำเนาะค่ะ เงินแบงค์ยี่สิบเนาะค่ะที่น้องได้ไปฝังดินเนาะค่ะเฮาก็แปลเป็นสองศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็น้องบอกว่าพ่อตำรวจไปแล้วเนาะค่ะก็มียายเนาะค่ะอยู่ในบ้านหลังนั้นเนาะค่ะยายเพิ่นก็ได้ฮ้องบอกน้องหลาเนาะว่าให้ไปซื้อเลขให้แน่เนาะค่ะสามห้าโตเดียวเนาะค่ะที่ยายเพิ่นฮ้องบอกน้องสาวหลาเนาะค่ะกะเป็นโตเด่นเลยเนาะค่ะเลขสำหรับเลขสามห้าเนาะค่ะอายุยายปัจจุบันเนาะค่ะหกสิบแปดจะย่างหกสิบเก้าอีกแล้วเนาะค่ะในเดือนหน้าเนาะค่ะหกสิบแปดย่างหกสิบเก้าเนาะค่ะสำหรับอายุยายที่ฮ้องบอกว่าให้ไปซื้อเลขโตนี้เนาะค่ะเลขสามห้าโตนี้เนาะค่ะแล้วก็สำหรับอายุของน้องไส้หลาเนาะจ้ะงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะค่ะน้องสาวหลาก็ได้ฝันเกี่ยวอีกแล้วเนาะค่ะคืออายุยี่สิบเก้าย่างสามสิบปีเนาะค่ะสำหรับน้องไส้หลาเนาะค่ะนี่คือความฝันและก็ตัวเลขที่เกี่ยวของทั้งเบิดทั้งมวลของน้องสาวหลาในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะค่ะขอเน้นย้ำเด้อค่ะว่าตัวเลขทุกตัวที่ทั้งช่องได้นำเสนอก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หลุดได้นะคะแต่นี่เป็นเลขความฝันดีๆที่น้องเพิ่นได้ฝันนะคะเพื่อจะเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณาในงวดวันที่หนึ่งธันวานี้นะคะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะสุดท้ายทั้งช่องขอขออวยพรนะคะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดวันที่หนึ่งนี้นะคะขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานร่ำรวยกันสุขูสุขเขินเด้อค่ะขอขอบพระคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ